ผมสร้างผลไม้ปีศาจ Blox Fruits ใน มายคราฟ ไปถึงสอง อี พี แล้วนะครับผมในครั้งนี้เนี่ยเรานะครับผมมาทำการสร้างอาวุธนะฮะอาวุธที่ผมเลือกมาในวันนี้นั่นก็คือดาบใน Blox Fruits นั่นเองทุกคน วันนี้เราจะมาลองสร้างดาบใน Blox Fruits กันดีกว่านะครับผมว่าผมเนี่ยจะสามารถสร้างได้หรือเปล่า และมันจะเหมือนไหมถ้าพร้อมกันแล้วนะครับผมเราไปสร้างกันใน มายคราฟ กันเลยดีกว่า let's go เอ็งเห็นอะไรป่ะไหนวะนั่นไง Lawa Bux
บริการระบบกด game pass สุดคุ้มในราคา rate หก ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits หรือเพจอนิเมะดีเฟนเดอร์อ๋ออย่าลืมไก่ตัน Blox Fruits ที่โคตรเฟี้ยวด้วยล่ะ แถมยังมีบริการเติม Robux แบบกลุ่ม rate สาม จอยกรุ๊ป สิบห้า วันแล้วซื้อได้ตลอดเลยนะจ๊ะ ลิงก์ Lawa Bux อยู่ใต้ล่างคลิป
มาเรามาทำการเริ่มสุ่มกันก่อนเลยละกันนะครับผมมาดูกันว่าเราจะเนี่ยจะได้ดาบอะไรนะฮะขอเป็นดาบที่แบบว่าสร้างง่ายๆกันละกันนะครับทุกคนและดาบนั้นที่ผมได้นั่นก็คือ Cursed Duo โอ้โหแม่งดาบสร้างยากอยู่นะเพราะมันต้องใช้สองอันเลยอ่ะ
A few moments later.
แม่เจ้าทุกคนโอ้โหกูสร้างมานานมากดาบ Cursed Duo Katana แล้วกูลืมอัดด้วยทุกคนโอ้โหเซ็งจัดอะ ไม่เป็นไรนะครับผมนี่ก็จะเป็นหนึ่งดาวที่ทุกคนไม่เห็นว่าผมมาพยายามสร้างมานานแค่ไหนเว้ยกูลงไม้ลงมือสร้างเองเลยนะครับผมทุกคนนี่ดาบยามาสุดหล่อเท่และดาบซูชิตะที่ไขว้อยู่ด้านหลังนี่มีการผูกโบเก็บรายละเอียดด้วยนะครับผมอ่ะหนึ่งเต็มสิบทุกคนให้เท่าไหร่เอาทุกคนก็ให้กำลังใจกันหน่อยละกันนะครับผมกับการที่กูไม่ได้อัดเว้ยหนึ่งเต็มสิบทุกคนให้เท่าไหร่ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมให้อยู่ที่เก้าเลยนะครับผมกูภูมิใจมากถึงแม้จะไม่มีวิธีทำมาพิสูจน์นะครับผมว่ากูสร้างเองเอาล่ะนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปทำการสร้างดาบต่อไปกันดีกว่าโหเหนื่อยจัดเลยว่ะมาเรามาทำการสุ่มดาบกันใหม่ดีกว่านะครับผมโอ้โหสุ่มได้โคตรเร็วเลยเราจะได้ดาบอะไรเนาะขอดาบที่แบบว่าสร้างง่ายๆกันละกันตรงๆไม่มีงอ long sword นะครับผมโอ้โหมันสร้างยากปะวะจากที่ดูนะครับผม long sword เนี่ยก็ดูไม่ได้สร้างยากจนเกินไปเว้ยเอาจริงๆทุกดาบแม่งก็ไม่ได้ยากเลยนะครับผมทุกคนนี่ก็หาบล็อกก่อนนี่มันต้องใช้สีเทาวันนี้นะฮะแล้วก็จะมีสีเหลืองสีเขียวด้วยนะผมแต่ว่าเราไม่มีสีเขียวอ่อนแบบแบบที่ดาบมันเป็นว่ะเอาเป็นสีเขียวนี้ละกันนะครับผมก็จะมีอยู่แค่สามสีนี้เท่านั้นเว้ยทุกคนนี่กูสร้างเรียงเลยนะครับผมเออมันจะได้แบบว่าสวยๆเว้ยตรงนี้เนี่ยมันก็จะแบบว่าค่อนข้างกลมนะครับผมสร้างเป็นแนวตรงขึ้นมาเลยนะครับผมเพราะว่า Cursed Duo Katana ที่ผมตั้งใจสร้างให้มันเอียงเนี่ยเพราะว่ามันต้องไขว้กันไงอันนี้รอบนี้ขอสร้างเป็นแบบว่าแนวตรงพุ่งไปเลยแล้วครับผมจะได้สร้างง่ายๆนี่ตรงนี้แล้วมันก็จะมีเหมือนแบบว่าล้อมรอบเป็น ทรี ดี หน่อยหลังจากนั้นนะครับผมก็เป็นสีเขียวด้ามขึ้นมาเลยเอ๊ะมันดูน่าเกลียดปะวะเอาเป็นในนี้เหมือนเดิมแล้วกันเออแล้วก็สีเขียวสร้างขึ้นไปค่อนข้างสูงเลยนะครับผมทุกคนแต่ไม่เอาสูงมากดีกว่าเอาให้มันดูค่อนข้าง balance อ่ะเพราะว่าดาบผมไม่อยากสร้างยาวเกินนะครับผมเอาแค่ประมาณนี้ละกันรอบนี้ก็จะเป็นตัว V ขึ้นมานะครับผมทุกคนแล้วผมก็ต้องสร้างให้มันเหมือนขอ copy กันแป๊บหนึ่งเว้นมาสองช่องสองบล็อกอ่าฮะแล้วก็สร้างให้มันกลายเป็นสี่เหลี่ยมใช่ปะไม่ใช่ อันนี้ใช่ปะใช่แล้วนะครับผมทุกคนแล้วก็สร้างมาเป็นสีเทานะครับผมขึ้นไปเลยแต่ว่ามันจะค่อยๆแบบว่าบานออกนะครับผมผมเนี่ยจะต้องทำแบบมันแบบบานเนียนๆเว้ยนี่มันก็ดูแบบบานออกค่อนข้างเนียนมากเลยเว้ยทุกคนหลังจากนั้นนะครับผมเราเริ่มได้ขอบมาแล้วเราก็จะสร้างมาเป็นสามเหลี่ยมนะครับผมให้มันปิดกันเลยซึ่งสามเหลี่ยมเนี่ยมันก็จะไม่ได้เหลี่ยมแบบขนาดนั้นนะครับผมเออผมว่าให้มันกลายเป็นไกเอ้ยแบบนี้แหละดูดีเลยเนี่ยแหละเนี่ยแหละสิ่งที่ต้องการเลยนะครับผมแหมลองซอสดีมากที่สุ่มได้มันนะครับผมเป็นดาบที่ค่อนข้างสร้างง่ายโอ้แต่ผมอยากให้ทุกคนนะครับผมได้เห็นตอนที่ผมสร้าง Cursed Duo Katana มากแม่งโคตรสวยและภูมิใจดังนั้นวิธีการสร้างนะครับผมมันค่อนข้างที่จะพิถีพิถันเว้ยแต่ก็ไม่เป็นไรทุกคนก็ดูวิธีการสร้าง Long Sword ไปแทนกันละกันนะครับผมพิถีพิถันพอกันทุกอย่างเนี่ยผมแบบว่าใส่ใจในการทำหมดเลยนะครับผมโอเคผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างสวยนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวนะทำไมปลายมันเป็นงั้นวะนะผมรู้สึกว่าปลายมันเล็กเกินไปเว้ยทุกคนดังนั้นก็แค่ต่อยืดมาตรงนี้อ่าแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จนะครับผมทุกคนลองซอสแล้วก็นะครับผมถ้าสังเกตดีๆเลยเนี่ยมันจะมีสีดำนะครับทุกคนล้อมรอบเว้ยเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นดาบการ์ตูนนะครับผมผมดูก่อนนะครับผมว่าผมควรเอาสีดำล้อมหรือเปล่าควรนะผมว่ามันสวยขึ้นผมจะล้อมรอบเอาเป็นแบบแค่ ทู ดี พอนะครับผมไม่ล้อมรอบแบบ ทรี ดี เดี๋ยวมันจะไม่สวยเออหลังจากที่เราล้อมแล้วนะครับผมแม่งโคตรการ์ตูนเลยอ่ะเอ้ยแต่สวยดีนะครับผมผมชอบเอาล่ะทุกคนให้คะแนนกับ Long Sword หน่อยนะครับผมว่าให้คะแนนเท่าไหร่ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมให้อยู่ที่แปดแล้วกันนะครับผมรู้สึกว่ามันมันพื้นเกินเว้ยมันควรที่จะแบบมีรายละเอียดมากกว่านี้แต่ว่าต้นฉบับแม่งก็มีอยู่แค่นี้โอเคใครให้เท่าไหร่นะครับผมคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปมาเลยนะครับทุกคนเอ้ยมาเรามาทำการสุ่มดาบกันต่อดีกว่านะครับผมว่าเราเนี่ยจะได้เป็นดาบอะไรนะครับทุกคนขอดาบที่มันสร้างง่ายๆไม่เอาเคียวไม่เอาอะไรที่มันงองออ่ะโซเคนกูได้งอเลยนะครับผมงอตรงด้านจับมันเนี่ยแหละเอาล่ะโซเคนนะครับผมก็สร้างง่ายกันอีกแล้วนะครับทุกคนเราเนี่ยก็จะใช้สีขาวคอนกรีตอันนี้อันนี้แถมมาด้วยแล้วกันเผื่อบางทีใช้แล้วก็เนี่ยก็จะมีสีน้ำเงินอันนี้จริงๆแล้วเป็นสีฟ้าเว้ยกูมองผิดเอาล่ะมาสร้างกันเลยดีกว่านะครับผมทุกคนเราจะสร้างเป็นแบบไหนดีเอาเฉียงละกันนะครับผมทุกคนอันนี้เราก็จะสร้างขึ้นมาแล้วก็สร้างตรงขึ้นมาตรงนี้มันจะสร้างคล้ายๆเหมือนดาบซูชิตะเลยนะครับผมทุกคนพยายามดูมุมดูองศาก่อนนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราทำการสร้างให้มันยื่นมาตรงนี้ด้วยนะครับผมอ่ะประมาณนี้งอพอได้แต่ว่างอไม่สวยสักเท่าไหร่แล้วเราก็จะสร้างให้มันหักมุมมานะครับผมโอเคเอาตามตรงนะครับผมรู้สึกว่าแม่งสร้างค่อนข้างยากมากยากตรงมุมเนี่ยแหละพอดีจินตนาการผมน้อยเว้ยเราจะสร้างเอาประมาณนี้พอนะครับผมแล้วเราเนี่ยก็จะลงด้วยสีขาวต่อเลยเอ้ยผมคิดว่าปลายประมาณนี้ก็น่าจะเพียงพอนะครับผมนี่แหลมด้วยเอ้ยใช้ได้แล้วนะครับผมเอาจริงๆเนี่ยโซเคของเราก็เสร็จแล้วเว้ย แม่งสร้างโคตรง่ายเฮ้ยหรือว่าผมเอาให้มันอ้วนๆกว่านี้ดีวะเออถ้าเอาให้มันแบบอ้วนๆมากกว่านี้ก็น่าจะดีนะครับผมให้มันดูมีเนื้อมีนวลหน่อยนี่สร้างให้มันอ้วนๆนะครับผมแบบมีเนื้อมีนวลหน่อยนี่ไง มีเนื้อมีนวลส่วนตรงด้ามตรงนี้นะครับผมผมคิดว่าให้มันแบบฟี่ๆผอมๆเนี่ยแหละดีแล้วนะฮะรอบนี้เราสร้างให้มันแบบมี ทรี ดี หน่อยดีกว่าไหมเอ๊ะสร้างแบบ ทรี ดี ให้แม่งมีเงาไอ้ยมันน่าเกลียดขึ้นจังวะไม่สวยเลยอ่ะหรือจริงๆแล้ว ทรี ดี ผมควรเอาเป็นสีน้ำเงินนี้ดีวะเนี่ยผมเออ ทรี ดี มันก็ต้องมีเป็นเงาเป็นสีน้ำเงินอย่างนี้นะเว้ยลองดูพยายามหน่อยแล้วกันนะครับผมแค่กูรู้สึกอยากให้มันมีอะไรแบบเรียบๆอย่างนั้นเอาจริงๆมันก็เสร็จแล้วนะเว้ยแต่ว่ามันง่ายเกินไปอ่ะไม่ควรมี <laughs> มันไม่ควรมีจริงๆนะเว้ยแล้วก็เสร็จเลยแล้วกันไม่ต้องไปต่อเติมหรอกโอเคนะครับผมก็โซเคนของเราเนี่ยก็เสร็จแล้วนั่นเองนะครับทุกคนแม่งสั่งง่ายจัสเลยว่ะทุกคนก็คะแนนหนึ่งเต็มสิบนะครับผมทุกคนเนี่ยจะให้เท่าไหร่ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมให้แค่ห้าพอนะครับผมผมรู้สึกว่าด้ามเนี่ยมันไม่เหมือนเลยนะฮะแบบไม่มีความสวยใดๆทั้งสิ้นเลยแม่งค่อนข้าง มายคราฟ มากโอเคหนึ่งเต็มสิบให้เท่าไหร่ก็คอมเมนต์กันมาใต้ล่างคลิปด้วยนะครับผมไปเราไปทำการสร้างดาบกันอีกอันนึงเลยดีกว่าทำการสุ่มกันดีกว่านะครับผมว่าเราจะได้เป็นดาบอะไรไม่เอาอะไรที่มันแบบโค้งๆงอๆได้ไหมกูไม่ชอบเลยอ่ะโอ้โหแม่งเอ้ยกูได้โค้งสมใจเลยรอบนี้นะครับผมเป็นเคียวมามาดูกันนะครับผมว่ามันจะสร้างยากแค่ไหนเคียวเนี่ยมันก็จะต้องมีนะครับผมนั่นก็คือสีส้มสีดำนั่นเองนะครับผมเพราะว่ามันเป็นแบบเคียวฮาโลวีนอ่ะแล้วบอกเลยนะครับผมว่ารายละเอียดเนี่ยเยอะมากเราก็จะมีสีส้มอันนี้นะฮะแล้วก็จริงๆเนี่ยมันจะมีสีส้มสว่างด้วยนะครับผมทุกคนและสีส้มสว่างกูจะเอาเป็นอะไรดีเนี่ยบล็อกน้ำผึ้งไงสีส้มสว่างมันก็ไม่ออกเออแบบส้มมากขนาดนั้นนะครับผมแต่ว่ามันก็พอส้มอยู่แล้วก็ต้องมีเออสีเทานะครับผมสีเทาที่เหลือนี่ก็คือแบบว่าฝีมือล้วนๆเลยนะครับผมทุกคนเริ่มแรกนะครับผมเราจะต้องเอาสีขาวตั้งขึ้นมารอบนี้ขอสร้างเป็นแบบว่าตรงๆเลยก็แล้วกันมันจะได้แบบว่าโค้งงอง่ายๆผมจะผมจะเอาเป็นด้ามประมาณสักสาม box นะครับแล้วก็เอาจริงๆแล้วเนี่ยมันจะไม่ตรงเว้ยเออมันจะมีความแบบว่าเฉียงเฉียงงองอโอ้โหต้องใช้จินตนาการสูงจัดเลยอยู่นะเออพอได้ไหมเริ่มแรกมันจะงอแบบว่าไปด้านหลังตรงนี้ฟื้นแล้วมาด้านหน้าอ่ะแล้วมันก็จะงองัดขึ้นไปเว้ยโอเคใช้ได้เลยนะเราเนี่ยก็จะต้องเติมสีเทาด้วยนั่นเองนะครับทุกคนอ่าสีดำเนี่ยมันก็จะออกเป็นแนวสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมหน่อยนะครับผมแล้วก็จะมีนะครับผมเป็นกระดูกไม่เอาจนเหมือนแบบว่านับอันได้แล้วครบนะครับผมเอาแค่ให้มันดูออกก็เพียงพอเพราะนี่ก็สุดความสามารถผมเหมือนกันเว้ยผมสร้างให้มันยาวขึ้นดีกว่าผมคิดว่าถ้ามีสักสี่อันน่ะน่าจะพอดีเว้ยและสีเทามันก็จะยื่นแบบว่าค่อนข้างงงๆหน่อยผมต้องต้องใช้แบบว่าเวลาดูสักนิดนึงนะครับผมรายละเอียดแม่งเยอะว่ะเยอะหลายอ่ะจริงๆตรงนี้นะครับผมเนี่ยมันก็จะเป็นสีส้มด้ามลงมาแล้วนะครับเอ้ย พอได้ยังวะยังวะอันนี้จริงๆมันจะยื่นยาวลงมาอีกนะครับผมอ่ะผมได้แล้วนะครับผมจุดที่มันจะยื่นลงมาแบบนี้นะฮะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะสร้างโค้งมานิดนึงแล้วเราสร้างลงยาวเลยนะครับผมทุกคน เอ้ยเคียวมันต้องปลายยาวๆยาวมากด้วยเอาจริงๆมันไม่ดูโค้งว่ะมันดูเฉียงลงมา มันไม่โค้งมันไม่โค้งทำยังไงมันถึงจะโค้งดีมะโอ้ยเรื่องความโค้งนี่แม่งยากมากเลยว่ะทุกคนหลายๆคนนะครับผมที่แบบว่าสร้าง Minecraft เก่งๆเนี่ยน่าจะอุ้ย easy อ่ะแต่ผมไม่ easy เลยอ่ะเฮ้ยแบบนี้ดูโค้งว่ะก็วะ เดี๋ยวผมขอสร้างไอ้ตรงสีเทานี้ให้มันเสร็จไปเลยแล้วกันนะครับผมทุกคนมาตรงนี้นะครับผมก็จะมีรายละเอียดสีขาวนิดนึงเว้ยเป็นแบบว่าหนามๆขึ้นมาอืมประมาณนี้แล้วเราก็เอาสีเทานะครับผมปกปิดปกคลุมไปเลยโอ้ยแม่งสร้างยากมากนะครับผมทำไมเคียวไม่ต้องมีรายละเอียดเยอะขนาดนี้เลยวะแล้วกว่าจะเก็บรายละเอียดหมดนะครับผมชาติหนึ่งได้มั้งเออก็พอได้แล้วนะครับผมและเดี๋ยวเนี่ยเราก็จะสร้างตรงนี้เป็นกระดูกอีกรอบนึงอันนี้เป็นอันเล็กนะครับผมแล้วมันจะค่อยๆไล่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นไม่แย่นะครับผมเออแค่มันมองให้มันดูเป็นเคียวแค่นี้กูก็พอใจแล้วเว้ยเดี๋ยวเราก็จะสร้างปิดตรงนี้ไปเลยนะครับผมให้มันกลายเป็นสีส้มทั้งอันไปก่อน แล้วเดี๋ยวเนี่ยเราค่อยมาปรับปรุงแก้ไขได้ก็แล้วกันนะฮะให้มันแบบว่าโค้งงออะไรขึ้นก็ค่อยนะครับผมเอ้ยมันงออยู่นะแต่มันงอแบบน่าเกลียดมากเฮ้ยแม่งงอโคตรน่าเกลียดอะเดี๋ยวต้องสร้างให้มันงอประมาณนี้เออผมก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะแย่ขึ้นเยอะมากผมต้องทุบไปทุบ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 แบบนี้เนี่ยมันดูงอไหมมันดูงอมากผมแต่ว่ามันดูงอแบบเบี้ยวมากเฮ้ยผมรู้สึกเหนื่อยใจกับเรื่องของความงอใน Minecraft จริงๆเลย เฮ้ยแม่งไม่งออ่ะคือคือมันต้องงอแบบโค้งๆอะไรอย่างนี้นะครับผมให้มันแบบสวยๆเว้ยแต่ว่านี่มันแบบมันไม่สวยเลยนะครับผมทุกคนกูสัมผัสได้เลยอ่ะหรือว่าจริงๆแล้วผมอาจจะต้องสร้างมันคล้ายๆเหมือนวงกลมเว้ยเออช่างมันละกันนะครับผมรอบนี้เนี่ยกูขอเอาคะแนนน้อยก็ละกันแม่งไม่สวยจริงเว้ยเออก็พอได้อยู่นะครับผมทุกคนไม่ต้องไปใส่ใจแม่งมากแล้วเครียดเลยนะครับผมผมทำมันไม่ได้อ่ะทำแบบงอแบบโค้งๆสวยๆหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีแบบว่าเป็นบล็อกเรืองแสงแต่ว่ามันไม่เรืองแสงเลยแล้วมันรู้สึกว่าไม่ตัดมากๆดังนั้นนะครับผมก็เอาเป็นสีเหลืองปกติพอได้ป่ะพอได้ป่ะไม่ได้ไม่มีอะไรได้เลยนะครับผมทำไมกูต้องสุ่มได้เคียวด้วยว้าวแม่งสร้างยากมากเลยนะเว้ยกูจะร้องไห้แล้วตอนนี้ยากเกินแม่งไม่มีความสวยเลยเลยกูบอกเลยนะครับผมสร้างเสร็จกูจะให้แค่สามคะแนนนี่แหละเอาล่ะเราก็ต้องสร้างให้มันแบบว่ายื่นๆขึ้นมาหน่อยเนี่ยแหละโอ้โหเคียวแล้วเดี๋ยวเก็บรายละเอียดกันนิดนึงนะครับผมให้คะแนนเก็บรายละเอียดผมหน่อยอ่ะกูก็เอาประมาณนี้ละกันนะครับผม ทรี ดี เป็นเคียวที่ค่อนข้างแฟบนะครับผม <laughs> แม่งไม่มี balance บอกเลยถ้าเอาเคียวนี้ไปต่อสู้นะครับผมคู่ต่อสู้ขำรู้สึกว่ายังไม่พอว่ะมันต้องเติมสีเหลืองขึ้นมาหน่อยคือผมมองให้มันเป็นหน้าคนเนี่ยเลิกมองไม่ได้เลยนะครับผมโอเคนะครับผมเคียวของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมทุกคนฮาโลวีนไม่ชอบอย่างแรงนะครับผมเต็มสิบเนี่ยให้เท่าไหร่นะครับผมทุกคนก็คอมเมนต์ฝากบอกกันมาด้วยนะฮะส่วนตัวแล้วเนี่ยผมให้อยู่ที่สามคะแนนตามที่ผมบอกไปตอนแรกเลยนะครับผม รู้สึกว่าเคียวเนี่ยมันงอค่อนข้างตลกมาก แล้วก็นะครับผมแม่งดูแบบไม่ค่อย balance กันเลยนะครับผมไม่มีตรงไหนที่ balance กันเลย แต่ตรงด้ามนะครับผมด้ามจับเนี่ยผมให้คะแนนนะครับผมนั่นแหละสามนะฮะโอเคนะครับผมทุกคนให้เท่าไหร่ก็คอมเมนต์กันมาเว้ยทุกคนแล้วล่ะนะครับผมสำหรับในครั้งนี้เนี่ยก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันใครชอบอย่าลืมกดไลค์หรือกด subscribe ผมกันด้วยนะครับผมกับสี่ดาบที่ผมสร้างไปแล้วก็สามดาบที่ผมสร้างให้ดูนะครับผมทุกคนเอาละสำหรับในครั้งนี้ไปก่อนนะครับผม see you again นะจ๊ะครั้งหน้าอยากให้มาสร้างอะไรก็คอมเมนต์ฝากบอกกันด้วย